มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เทพพิทักษ์เน็ตไอดอลชื่อดัง เมาซ่า เติมน้ำมันไม่จ่าย หนึ่งหนุ่มที่เคยติดเพดานฮอตในโลกโซเชียลนะคะ ไม่แพ้นักร้องนักแสดง อย่างเทพพิทักษ์เน็ตไอดอลชื่อดังที่ตอนนี้หายหน้าหายตาไปจากวงการโซเชียลค่ะ ล่าสุดนะคะ วันที่ 1 กุมภาพันธ์มีรายงานว่าเทพพิทักษ์เมาซ่าขับรถกระบะเข้าปั๊มน้ำมันปตท.บริเวณ แยกหลักสี่กรุงเทพนะคะ เพื่อที่จะเติมน้ำมัน แต่เมื่อเติมเสร็จแล้วกลับไม่ยอมจ่ายเงิน แถมยังมีอารมณ์ฉุนเฉียว กระโดดถีบตู้ ATM ที่ธนาคารแห่งหนึ่งแล้วขับรถหลบหนีไปค่ะ ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความที่สน.ทุ่งสองห้องแล้วนะคะ หากว่าได้รายละเอียดเพิ่มเติมจะนำเสนอข่าวให้ทราบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ